อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาสิได้พาพี่พาน้อง บ่ได้พาไปไสมื้อนี้อยู่ในครัวก่อนครับมื้อนี้ หลังจากเข็ดกับข้าวแล้วจังสิได้พากันไปวัด
พาไปเฮ็ดบุญ
ไปเฮ็ดบุญหาบรรพบุรุษ
บังสกุลจ้า
บังสกุลหาปู่ย่าตายาย อ่าแม่ครัวมีหยังแหน่มื้อนี้
พี่
มีหยังแน่นอ
ต้มปลา
ต้มปลา
ต้มปลาสวาย
อู้
จับมาจากบ่ออยู่หน้า แล้วก็มีหนึ่งปลา หนึ่งปลานิลจ้า
หนึ่งหนึ่งปลา หนึ่งปลาก็มีแต่ผัก โอ้ <laughs> ปลาอยู่ล่างผักอยู่เทิง <laughs> โอ้
แล้วก็มีผุนของหวานบัวแต้งไทยผุนน่ะ แม่ครัวกำลังกำลังสิกวนอยู่น่ะ
ใส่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 อยู่ใส่ บ่ทันกวนบ่
แม่ครัวกำลังสิกวน
กวนซื่อๆเด้ออย่าเฮ็ดหยัง
กวนกวนนะ กวนอาหาร
มาพ้อกับแม่ครัว
ใส่น้ำ จ้า
ป้าลำพวยคนสวยคือเก่าครับ
บวชแต้งไทยค่ะบวชแต้งไทยค่ะ
แตงไทย
คันบวชอยากให้บวชให้แซ่บด้วยค่ะของหวานใส่น้ำตาลสามชนิดค่ะ
มีหยังแหน่น้ำตาล
น้ำตาลทรายขาวค่ะ สองคือน้ำตาลทรายแดงค่ะ สามคือ เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปรี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
อ้าวน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงบ่คือกันบ่
ก็มัน
บ่คือกัน
สามสามอย่างมันก็เหมือนกันหวานเหมือนกันค่ะ
ก่อนมันสีขาวเขาต้องสกัดจากสีแดงมาก่อน
หวานหวานคือกันแต่ว่าเขาอยากให้มันหอมค่ะหอม
อย่าลืมใส่กะทิด้วยนะจ๊ะ
กะทิขั้นแรก
พริก
หนึ่งปลา
น้ำพริกหนึ่งป้า
ก็เอิดแจวอะเนาะ
มาเอามือลงเลย
น่ากินไหมจ๊ะ แจวปลานึ่งค่ะ
เอามือลงเลย พยายามละ
โอ้เป็นตอนนี้มาถึงวัดแล้วครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ รอบรอบศาลา โอ้มื้อนี้มาหลายแฮงครับ มื้อนี้มาหลาย พี่น้องมาเฮ็ด บุญส่วนกุศลหา ผู้ที่ล่วงลับ ไปแน่ไปแน่ไปแน่
มามาเขาเวลาเขา
นะครับเครื่องเส้น
เวลาเขาแต่งเขาก็มาเขาเห็นแล้วแล้วมา เห็นยังเจ้าถามว่าเขาเห็นยังเขาบังสกุลหาตรวจ
เฮ็ดหยังกันนี่
จะบังสกุลหาตรวจตรวจผู้ที่ลงรับไปเพราะว่าถึงเทศกาล ถึงเทศกาล เดือนสิบแล้ว ก่อนเพิ่นสิหมดระยะเวลาเขาสากก็ต้องมาบังสกุลหาญาติที่ล่วงลับไปแล้วแมน
หาญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วคือมื้อนี้
อาทิเช่นปู่ย่าตาทวด
แมนพี่น้อง ก็สิได้รับมื้อนี้เพราะว่ามื้อเพิ่นเปิด
อืม
เพิ่นเปิดเขาเอิ้นอิหยังเปิด เขาเปิดเอิ้นเปิดอีหยังล่ะ เปิดทางเปิดทางนรกเปิดทางสวรรค์
เปิดยัง เอ่อ
คันญาติเฮาอยู่เบื้องบนก็สิได้ สุขยิ่งๆขึ้นคันผู้เพิ่นตกทุกข์ก็เพิ่นก็สิได้พ้นจากทุกข์
อ๋อ
ก็เลยพากันต้องมาเฮ็ด เพราะว่ามื้ออื่นก็ต้องเซ็นโดตามื้อนี้ก็บังสกุล ให้ญาติๆก่อน
อืม มื้ออื่นบังสกุล
มื้ออื่นมื้ออื่นนี่สิคือเซ็น
มื้อนี้มื้อนี้บังสกุลมื้ออื่นเซ็น
มื้อนี้บังสกุลมื้ออื่นคือเซ็นโดตา
มื้ออื่นวันที่หยัง
พี่ มื้ออื่นในวันที่สิบหก
สิบหกโอ้ดวงดีอีก
แมน
อาจจะถึงเลข
บ่อ่านแล้วถือเลยแล้ว ถือถือหวยทุกคนทุกคน
หอน เฮ็ดหยังครับ
เมื่อบรรยากาศครับบรรยากาศ <laughs> ทำบุญทำบุญ ย้อนสวัสดีครับหลวงพ่อประจำวัดประจำศาลา หลวงพ่อวันท่าครับผม เบิ่งบรรยากาศ หลังจากเสร็จพิธี ทางศาสนาแล้วก็ได้เอาของมาตั้งที่ธาตุครับพี่น้อง เพื่อให้ พ่อแม่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ได้มารับส่วนกุศล นี่คือการบังสกุล อันนี้เป็นธาตุของพ่อ ของแม่ครับ แล้วก็ของน้องไผ่ อยู่นำกัน หลังจาก เอามาว่างให้เพิ่นได้เดินเติบครับพี่น้อง ต่อไปก็สิได้เวลาเก็บครับ เพราะว่าทางวัดเพิ่นบ่ให้เอาไว้ ของเพิ่นให้เก็บให้สะอาด แล้วก็คิดว่าเพิ่นสิกินอิ่มแล้วเนาะฮะนี่เดี๋ยวก็ต้องห้อยเพิ่นครับ เขาใจโชคให้หมานก็ไปบอกเลยก็เด้อพ่อแม่เอ้ยคืนนี้ มื้ออื่นสิได้จังๆแน่ <laughs> อ่าสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ